ต่อไปก็เชิญฟังเพลงแขกอาหวังเถา เพลงแขกอาหวังชั้นเดียวเป็นเพลงที่ใช้กันอยู่ในละครและเพลงตักกันมาแต่โบราณ ต่อมาในราวพุทธศักราช 2471 ท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงได้ประดิษฐ์ทิศทางขึ้นใหม่ให้เป็นทางที่มีสำเนียงเป็นแบบชวา และเมื่อพุทธศักราช 2475 ท่านอาจารย์มนตรีตราโมทก็ได้แต่งทำนอง2ชั้นและ3ชั้นเพื่อรวมกับชั้นเดียวของเก่าให้ครบเป็นเพลงเถา สำหรับในวันนี้ในตอน3ชั้นนั้นจะบรรเลงเป็นทางชวาซึ่งท่านอาจารย์มนตรีตราโมทได้แต่งขึ้นสำหรับการบรรเลงปี่พาทย์ชวา ซึ่งนับว่าเป็นทางพิเศษ สมกับการบรรเลงด้วยวงปี่พาทย์ชวาที่มีความไพเราะและมีความหมายถึงการชมธรรมชาติป่าเขาอันร่มรื่น ผู้ขับร้องเพลงนี้คือนิรมนต์ นุชทรัพย์ขอเชิญฟังเพลงแขกอาหวังเถาค่ะ
เอาปี่พาทย์มา เวียดฟัง ไม่ได้ไม่มีใครสอนนี่หว่า โอ้นั่นก็ไม่เป็นไร ก็ประนอมว่าเดี๋ยว เป็นกันก็ต้องเล่น หลบผมระนาดที่ไหนเลย เดี๋ยวเปิดเทอมนี้เราจะเข้าคาร์บอนอินโด เด็กมันมา แล้วเป็นครูมาใหม่แล้ว ยังไงเนี่ย จะไปเนี่ย ไปด้วยกัน ไปเรียนตัวอะไรนะ ไปดิ ไป อยากได้ไปเลย เรียนวันศุกร์ ตอนเย็น ได้ อันนี้ก็มีซ้อมทุกวันวันพฤหัส วันศุกร์ ซ้อม วันละ1 ชั่วโมง ผมนวด จากที่แก้วสอนที่อะไร
ไอ้ พวกลักษณะที่เป็นเหมือนกันแจงเนี่ยนะต้องใช้สองไม้ตลอดเลยป่ะหรือมีบางตัวใช้มือไม้เดียว
ไม้เดียว
ไม้
สองตัว
ไม้เดียว
ตัวเดียว
แล้วไอ้กันแจงสองตัวข้างหน้า
กันดาบาลง ตัวใช้สองมือ
แล้วอันนี้
สองตัวนั้นเป็นเครื่องเหลืองจริงๆแล้วมันใช้ตัวเดียว
ไอ้นั้นอันนี้นี่เสียงแหลม
ตีกับที่เขาอะ อันนี้คือเครื่องเดียวกันหมด แต่ว่า รถไฟ
ครูก็ตั้งไว้ ใช้สองมือหมดนะ ก็ข้างหลังด้วย
ที่อ้อนตีก็
มีตัวใหญ่ตัวเดียว
ตลอด ตัวเดียว
มันต้องใช้มือตั้งเสียงอะ
หกเราที่ไหน ที่ไหนนี่ต้องบน
<laughs>
ไม่เป็นไรวะ